สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับลีสลามโพนะครับกับวิดีโอแนะนำนะครับวิธีการใช้งานโปรแกรมสลามโพนะครับซึ่งในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำมารีวิวนะครับระบบการออมเงินการฝากเงินนะครับของลูกค้านะครับ ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาออมเงินเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาเงินนั้นมาซื้อสินค้านะครับซึ่ง หลายๆร้านค้านะครับก็จะมีการใช้ระบบนี้อยู่บ้างนะครับผม ทีนี้สำหรับร้านค้าเนี่ยมีร้านไหนบ้างที่ใช้ระบบนี้นะครับก็ ร้านค้าที่ขายสินค้าที่มีราคาแพงนะครับอย่างเช่นทองคำนะครับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับบางทีเราก็จะมีบางทีลูกค้าเนี่ยก็จะไม่ได้มีกำลังซื้อแบบทีเดียวนะครับเขาก็จะเอาเงินมาฝากฝากกับเราไว้ก่อนนะครับพอเงินครบแล้วเนี่ยเราก็ให้เป็นสินค้าเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ เบื้องต้นนะครับก่อนที่เราจะมา ทำการ อะไรมาซื้อขายครับเราต้อง มีตัวนี้ก่อนนะครับคือตัวลูกค้านะครับลูกค้าของเรานะครับ โอเคครับผมทีนี้ลูกค้านะครับถ้าเรามาดูลูกค้าเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มีลูกค้าซึ่งเราก็ กดลงทะเบียนได้ตรงนี้นะครับซึ่งวิธีการลงทะเบียนลูกค้าเนี่ยก็จะมีวิดีโอแนะนำอยู่แล้วนะครับทีนี้ ข้อมูลสำคัญของลูกค้านะครับก็จะมีตัวนี้ครับชื่อนะครับแล้วก็กลุ่มลูกค้าแล้วก็นี่ครับยอดค้างว่าลูกค้าเนี่ยค้างเงินเราไว้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ แต้มสะสมนะครับมีกี่แต้มนะครับแล้วก็ ข้อมูลสำคัญสำหรับวันนี้นะครับก็คือนะครับยอดเงินฝากนะครับ สมมุติว่านะครับเราเปิดมาดูนะครับลูกค้าหนึ่งคนนะครับ เราก็จะเห็นว่าข้อมูลลูกค้ามีเยอะมากมายนะครับมีติดการติดต่อนะครับมีประวัติการซื้อมีแต้มนะครับมีค้างชำระนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ข้อมูลสำคัญนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็คือข้อมูลเงินฝากนะครับซึ่งเงินฝากเนี่ยก็พอเราเปิดมาที่แท็บเงินฝากตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่า เห็นเป็นตัวเลขยอดเงินฝากคงเหลือนะครับตัวโตนะครับว่าเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ ทีนี้นะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นรายการเงินฝากกับรายการเงินถอนนะครับ ซึ่งเงินฝากเนี่ยลูกค้าฝากเงินกับเรามาอีกครั้งเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นประวัติตรงนี้มาให้หมดนะครับซึ่งยอดรวมของเงินฝากเนี่ยฝากมาแล้วนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับทีนี้ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรายการเงินถอนนะครับซึ่ง ลูกค้าเนี่ยถอนเงินกี่ครั้งหรือว่าซื้อของไปอีกครั้งเนี่ย ก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับเป็น กี่ครั้งเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับถอนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ยอดเงินถอนรวมเท่าไหร่นะครับซึ่งเงินคงเหลือนะครับจากเงินฝากหักเงินถอนตรงนี้ครับก็จะเหลือยอดเงิน ในบัญชีนะครับ ทีนี้นะครับไอ้ส่วนของเงินเงินถอนนะครับก็จะมีสองแบบนะก็คือจากลูกค้าลูกค้าที่ที่ถอนไปแล้วเนี่ยลูกค้าที่ฝากเงินกับเรามาแล้วเนี่ย เขาสามารถถอนเงินจากเราได้สองแบบนะครับคืออันดับแรกเลยคือถอนเฉยๆครับคือถอนเหมือนธนาคารเลยนะครับคือลูกค้ามาถึงปุ๊บอยากถอนเงินที่เขาฝากไว้นะครับก็ถอนได้นะครับ ระบบมันจะขึ้นว่านะครับเก้าร้อยบาทถอนเงิน ถ้าขึ้นว่าถอนเงินเนี่ยหมายถึงว่าถอนแบบถอนเองนะครับถอนโดยที่ว่าถอยโดนถอยถอนโดยที่ไม่ได้ซื้อสินค้านะครับแล้วก็ อันนี้นะครับก็คือ ถ้ามันถอนจากการซื้อสินค้านะครับ ระบบมันจะขึ้นมาให้นะครับว่าซื้อของนะครับซื้อของบิลขายเลขที่เท่านี้นะครับโอเคครับเป็นจำนวนเงินเท่านี้นะครับซึ่งการเอาเงินออกมาจากร้านเรานะครับ ก็จะได้สองแบบนะครับคือถอนเองนะครับ ถอนแบบถอนธนาคาร แล้วก็ถอนจากการซื้อนะครับ ซึ่งวันในวันนี้นะครับผมก็จะมา มามามาโฟกัสนะครับ เฉพาะ การถอนจากการซื้อนะครับ ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะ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 ซื้อนะครับ เราต้องฝากก่อนนะครับ ลูกค้าต้องฝากก่อนนะครับ ทีนี้วิธีการฝากเงินลูกค้าเนี่ยฝากได้กี่แบบนะครับ ก็คือ การฝากเงินเนี่ยฝากได้สองแบบนะครับ ก็คือสองที่นะครับ ซึ่งมันมันคือการฝากเหมือนกันนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือ ฝากจากเมนูออมเงินตรงนี้นะครับออมเงินถ้าเรากดนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็น รายการฝากนะครับ รายการฝากทั้งหมดนะครับของลูกค้าทุกคนแล้วก็เรากดบวกนะครับ ตรงนี้ แล้วก็แล้วก็ไปเรียกลูกค้าว่าเป็นใครนะครับ มานี้นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับต่อมา วิธีการอีกแบบนึงก็คือ เราเราค้นหาชื่อตรงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับอ พอเราเจอชื่อลูกค้านะครับเราก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งปุ่มนี้กับปุ่มนี้คือปุ่มเดียวกันนะครับ สมมติเรากดนะครับปึ๊กอย่างนี้นะฮะ มันก็จะขึ้นมาหน้าจอเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้ครับ แต่ว่าข้อดีของตัวนี้ก็คือว่า เราตอนที่เรากดเนี่ยเรากดที่ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ระบบมันก็เลยเด้งขึ้นมาให้นะครับว่าลูกค้าคนนี้เลยนะครับ แล้วก็จะระบุยอดเงินในบัญชีให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราเราก็ไปไประบุว่าลูกค้าท่านนี้เนี่ยต้องการฝากเท่าไหร่นะครับ สมมติว่าเคสนี้นะครับฝาก หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็กด enter นะครับไอตัวตัวนี้ก็จะขึ้นมาให้เรากดนะครับ กดปึ๊กนะครับ โอเคบันทึกเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับระบบก็จะทำการปริ้นใบเสร็จมาให้เรานะครับ โอเคนะครับใบเสร็จก็จะออกมานะครับ โอเคครับใบเสร็จก็นะครับก็จะ บอกนะครับว่าลูกค้าเป็นใครนะครับ แล้วก็ฝากเนี่ยเป็นครั้งที่เท่าไหร่นะครับจำนวนเงินฝากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยอดเงินฝากรวมทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ผู้ทำการรับฝากนะครับโอเคครับผมอันนี้ก็คือเป็นการฝากเงินนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะสะดวกกว่านะครับ เพราะว่าเราเราเราเลือกลูกค้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เรากดตรงนี้ปุ๊บ ระบบนะครับมันก็จะ ขึ้นชื่อมาให้นะครับ ซึ่งก็จะใช้งานได้รวดเร็วกว่านะครับ ทีนี้นะครับ สมมุตินะครับเรามาดูราคาสินค้าเรานะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นทองคำก็แล้วกันนะครับ ทองคำนะครับ นะครับทองคำด้านหลังสุดนะครับ ทองคำนะครับมีสร้อยข้อมือกับสร้อยคอนะครับ ก็คือราคา สองหมื่นแปดพัน กับ สองหมื่นแปดพัน นะครับ ทีนี้นะครับ ลูกค้าต้องการจะออมเงินนะครับ ซื้อทองเส้นนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ลูกค้าก็ต้องไปออมเงินให้ครบก่อนนะครับสมมติว่าลูกค้าท่านนี้นะครับที่ผมที่ผมยกตัวอย่างอันนี้นะครับ ก็ต้องการที่จะออมเงินให้ครบนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเหลืออีกเท่าไหร่ครับประมาณ อีก หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับโอเคเขาจะมาฝากเลยนะครับให้ครบเลยนะครับมาฝาก เจ้าฝากนี่จะฝากกี่ครั้งก็ได้นะครับ สมมติว่าฝากครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย ฝากสมมติว่าอันนี้ผม ให้เขาฝากครบเลยนะครับ เป็นหมื่นอ่ะหมื่นเจ็ดนะครับเขาเขามาฝากหมื่นเจ็ดนะครับ โอเคครับ หมื่นเจ็ดพัน ครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ หมื่นเจ็ดพัน อ่า ยอดเงินเขาถึงเลยนะครับถึงกับราคาทองคำนะครับใบเสร็จก็จะออกมานะครับว่า ออกมาเหมือนเดิมนะครับมีครั้งที่เท่าไหร่ฝากเท่าไหร่แล้วก็ยอดเงินรวมเท่าไหร่นะครับ ทีนี้นะครับลูกค้าคนนี้นะครับก็มีเงินมียอดเงินฝากเนี่ยพอดีกับราคาทองคำแล้วนะครับ อ่าเราก็ไปกดที่ การขายได้นะครับอันดับแรกนะครับเราก็ไปเลือกลูกค้าว่าใครนะครับ ชื่อนะครับชื่อ คนเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่า เราก็เลือกนะครับ หลังจากเลือกลูกค้านะครับเราก็ไปเลือกเราก็ไปเลือกสินค้าที่เราจะขายนะครับทองคำนะครับคือเส้นนี้นะครับ โอเคครับผม อ่ะทีนี้นะครับ เราเลือกลูกค้าเลยเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วกดบันทึกใบขายนะครับตรงนี้บันทึกใบขาย กดนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คใบเสร็จแป๊บนึงครับเช็ค อ่ะโอเคเรียบร้อยดีนะครับก็ บันทึกใบขายนะครับ อ่านะครับก็ การชำระเงินนะครับจะมีเงินสดเงินโอนนะครับสุดท้ายที่เราจะที่เราจะ จ่ายวันนี้นะครับก็คือบัญชีนะครับบัญชีนะครับเรียกบัญชีนะครับ ทีนี้นะครับบัญชีของคนนี้นะครับPURiPATนี่คนนี้นะครับก็จะมีอยู่เงินอยู่ในบัญชีเนี่ยสองเก้าหกเก้าห้านะครับซึ่งราคาสินค้านี้ก็จะเป็น เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ อ๋อเดี๋ยวนะครับ โอเคนะครับลูกค้าท่านนี้นะครับเป็นลูกค้าราคาหนึ่งนะครับระบบก็เลย default มาเป็นศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกลูกค้าที่เป็นลูกค้าทั่วไปนะครับ คนนี้ก็แล้วกันนะครับ คนที่ชื่อมาแอร์บูแตนะครับเนื่องจากว่าลูกค้าคนนี้นะครับเป็นลูกค้าราคาหนึ่งนะครับ ซึ่งราคาทองคำเนี่ย ราคาทองคำตัวนี้นะครับได้ตั้งเป็นราคาปลีกอย่างเดียวนะครับ ระบบมันก็เลยนะครับเป็นราคาปลีกอย่างเดียวนะครับอันนี้ครับสังเกตว่าเป็นราคาปลีกนะครับราคาปลีกสองเก้านี่ครับ แต่ว่าลูกค้าท่านนี้ท่านท่านเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเป็นลูกค้าเป็นลูกค้าที่มันเป็นลูกค้าราคาหนึ่งนะครับซึ่ง ระบบมันก็เลยแสดงราคาเป็นศูนย์มาให้นะครับ ผมจะเปลี่ยนลูกค้าเป็นท่านนี้นะครับเป็นมาแอร์บือแต่คนนี้นะครับซึ่งเขาเป็นลูกค้าทั่วไปนะครับซึ่ง ซึ่งพอเราเลือกลูกค้าท่านนี้นะครับ มาแอร์บือแต่ท่านนี้นะครับ ระบบนะครับมันก็จะ พิมพ์ตรงนี้ก็ได้ทองคำ นะครับมันก็จะขึ้นมาให้นะครับว่า สองหมื่นแปดพัน นะครับนี่นะครับ โอเคครับผม ซึ่งในระบบนี้ซึ่งในโปรแกรม SlamPost เนี่ยสามารถที่จะกำหนดราคาได้หลายราคานะครับลูกค้าเราเนี่ย เรามีกี่ลูกค้าก็ได้นะครับลูกค้าเรามีกี่แบบก็ได้เรากำหนดลูกค้าให้มีราคาแตกต่างกันก็ได้นะครับกี่ลูกกี่ราคาก็ได้นะครับ อ่ะเอาใหม่นะครับทีนี้ มาเอ็มแต่คนนี้มีเงินตัวนี้นะครับมีมีเงินอยู่ยอดค้างมีเงินอยู่อ่าโอเคไปดูตรงนี้นะครับยอดเงินตรงนี้ก็ได้นะครับยอดเงิน มียอดเงินอยู่ทั้งหมดนะครับ สามพันห้าร้อยนะครับซึ่งไม่พอนะครับ ซึ่งถ้าสมมติเรากดตรงนี้นะครับ บัญชีเนี่ยมันก็จะมันก็จะไม่พอนะครับมันก็จะไม่มันก็จะไม่ยอมให้บันทึกนะครับตรงนี้ ซึ่งระบบมันก็จะแจ้งว่านะครับไม่สามารถทำการชำระได้นะครับเนื่องจากเงินฝากไม่เพียงพอนะครับโอเค เราต้องไปทำการฝากเงินของมาแอร์คนเมื่อสักครู่นี้ครับคนนี้นะครับผมไปกดฝากนะครับผมจะฝาก ผมจะฝาก สองหมื่นห้าพัน เลยนะครับตัวนี้เอ่อ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ เอ้ย สองหมื่นห้าพัน อ่า สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ สองหนึ่ง อย่างนี้นะครับเพื่อให้เพื่อให้ยอดเงินถึงกับราคาทองคำนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ซึ่งมาแอร์คนนี้นะครับก็จะมีเงินยอดเงินตรงนี้ครับ สองหมื่นสี่พัน อ๋อยังไม่พอนะครับยังไม่พอนะครับก็ฝากเพิ่มนะครับฝากเพิ่มนะครับฝากเพิ่ม โอเคเมื่อกี้ สองหมื่นสี่พัน ก็ฝากอีก ห้าพัน นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงก็ประมาณนี้นะครับคือลูกค้าก็จะมาฝากหลายครั้งนะครับครั้งละพันครั้งละพันครั้งละพันเงี้ยครับ แล้วก็ฝากไปนะครับฝากไปเรื่อยนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ยอดเงินของลูกค้าคนนี้นะครับแม่แอร์บือแต่คนนี้นะครับก็จะเพียงพอแล้วครับตอนนี้เพียงพอ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับอ่ะโอเคผมจะไปทำการขายนะครับ ก็เรียกลูกค้าว่าเป็นมาแอร์บือแต่นะครับมาแอร์ โอเคนะครับบือ โอเคนะครับก็จะไปเลือกสินค้านะครับทองคำนะครับหรือว่าเราจะกดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ปึ๊บ ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ โอเคครับผม อ่ะต่อมานะครับ หลังจากที่เลือกสินค้าแล้วก็เลือกลูกค้าแล้วนะครับ เราก็ทำการบันทึกนะครับ โอเคนะครับราคาสุทธินะครับก็จะแจ้งมาด้านบนนะครับว่า สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับเราก็ไปที่ตรงนี้เลยครับ ไปที่บัญชีนะครับแล้วก็ไปใส่ยอดเงินนะครับ สองแปดเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็กด enter เลยนะครับตรงนี้เบิร์กนะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นจบการขายนะครับ โอเคนะครับผม ที่นะครับก็ ถ้าเราไปดูที่สินลูกค้านะครับ แม่บูแตนะครับยอดเงินก็จะถูกหักไปแล้วนะครับว่าเป็นก็เหลือหกร้อยบาทนะครับถ้าเราไปดูที่ตัว ตัวตัวเงินฝากเขานะครับก็จะขึ้นเลยครับว่าโอเค ฝากเงินนะครับ ประวัติการฝากเงินเขาก็คือสองเนี่ยครับวันนี้นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน กับ ห้าพัน นะครับแล้วก็ถอนเงินนะครับถอนเงินนี่ครับ สองหมื่นแปดพัน จากบิลขายนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับก็ เราสามารถมาดูพวก รายงานได้นะครับรายงานว่ามีใครถอนเงินอะไรบ้างนะครับเช่นเราดูจากต้นเดือนนะครับต้นเดือน โอเคนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่า มีใครนะครับรายงานถอนเงินนะครับ ก็คือมีใครซื้ออะไรไปบ้างนะครับ ระบบมันก็จะ พิมพ์รายงานมาให้นะครับว่ามีรายการถอนเงินนะครับ ตรงนี้นะครับครั้งที่หนึ่งเลขที่เท่านี้ครับแล้วก็วันที่ลูกค้านะครับแล้วก็ ยอดเงินเท่าไหร่นะครับแล้วก็ แล้วก็ จะบอกว่าตรงนี้ครับจะบอกว่า เป็นการถอนเงินด้วยตัวเองหรือว่าถอนเงินจากการซื้อนะครับซึ่งรายการล่าสุดนะครับแอร์เบอร์แต่นะครับคือนะครับถอนเงินจากการซื้อนะครับ เป็นยอดเท่านี้นะครับ โอเคนะครับก็จะเป็นรวมยอดถอนนะครับยอดถอนยอดถอนเงินนะครับจากระบบไปตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับ นะครับส่วนไอ้ส่วนรายงานออมเงินนะครับก็จะมีรายงานให้เราดูเหมือนกันนะครับ สรุปเงินฝากนะครับมีรายงานสองตัวนะครับ อ่าเราก็จะเห็นนะครับเป็นรายงานเงินฝากนะครับปึ๊บอย่างนี้นะฮะ ว่ามีใครฝากอะไรบ้างนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ อ่าโอเคครับอันนี้ก็จะเป็น ระบบฝากเงินแล้วก็ถอนเงินซื้อเงินจากซื้อเงินจากเงินที่เราฝากไว้นะครับเบื้องต้นนะครับผมโอเคครับผมครับสวัสดีครับ